วัสดีครับ นะครับกลับมาพบกับออฟอีกหนึ่งคลิปนะครับผมวันนี้จะมารีวิวเจ้า Toyota Hilux Revo นะครับ 4 ประตูเกียร์ธรรมดานะครับมีทั้ง 5 สปีดแล้วก็ 6 สปีดนะครับรวมไปถึง แบบมี Carryboy และไม่มี Carryboy ด้วยนะแต่วันนี้ออฟจะมารีวิวตัวคันนี้ก่อนนะครับที่มี Carryboy นะครับ คันนี้ นะครับ ตอนนี้ ราคาถูกปรับลงมานะครับราคาอยู่ที่ 329,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 329,000 บาทนะครับราคานี้ตอนนี้มี ไม่กี่คันแล้วนะครับถ้ายังไงแล้ว ลูกค้าสนใจต้องรีบติดต่อออฟเลยนะครับแล้วเข้ามาดูรถนะ รถนี้ต้องบอกเลยว่า เป็น4ประตูตัวเตี้ยทั้งหมดนะครับปี 2018 นะนี่ครับ ปี 2018 ยังเป็นตัวหลอดไฟไฮโดรเจนนะครับยังไม่มีตัว ไฟตัดหมอกนะครับได้เป็นล้อแม็กแล้วนะครับ เกียร์มีทั้งแบบอย่างที่ออฟเรียนแจ้งครับมีทั้ง6สปีดแล้วก็5สปีดนะครับนี่อันนี้เป็นแบบมี Carryboy นะครับ ก็นี่ครับ เซลล์เริ่มมาไลฟ์กันแล้วนะครับนี่ครับเซลล์เริ่มมาไลฟ์กันแล้วเยอะแยะนะครับ เพราะว่าลูกค้าเรามีจำนวนเยอะนะครับแล้วก็มีทางหลายช่องทางนะครับทั้งช่องทางส่วนตัวแล้วก็ออนไลน์นะครับก็ ยังไงแล้วถ้าถูกใจต้องรีบเข้ามาจับจองนะครับเพราะว่าลดราคามัน ถูกจริงๆนะครับตอนนี้ลูกค้า ราคา 329,000 บาทนะครับเดี๋ยวพาไปชมภายในนะ อันนี้เครื่องจัมแบตนะไม่เกี่ยวไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็เอามาจัมแบตนะครับบางทีแบตสตาร์ทไม่ติดนะครับ แต่ถ้าสตาร์ทไม่ติดตัวนี้เราต้องเปลี่ยนแบตให้ลูกค้านะครับผม ไม่ต้องกังวลนะ อันนี้เขาคัดดูว่าสวยนะครับ สวยเลย นะครับ ภายในก็ทุกคันนะครับจะเป็นเบาะนะครับเบาะ ผ้านะครับเบาะผ้าตัดด้วยด้ายเทานะครับตัดด้วยด้ายเทาคันนี้กุญแจครบด้วยนะ กุญแจครบ2ดอกนะบางคันกุญแจมีดอกเดียวนะครับบางคันกุญแจ2ดอกนะครับ เบาะนะครับฝั่งนู้นก็กิบกิบเลยอย่างที่ออฟเรียนแจ้งนะครับแทบไม่ได้ใช้งานเท่าไหร่นะครับส่วนมากก็จะมีนะครับร่องรอยของฝั่ง ผู้ขับขี่นะครับก็จะมีรอยยับรอยย่นเพิ่งเนื่องจากมันใช้น้ำหนักตัวนะครับบั้นท้ายในการที่จะรองรับก่อนปีกมันก็เลยจะไม่สวยนะครับ แต่ว่าฝั่งคนนั่งนะครับปีกสวยๆครบๆเดิมๆนะครับนี่ ตัววิทยุยังเป็นตัว ยังไม่ใช่ทัชสกรีนนะครับลูกค้ายังไม่ใช่ทัชสกรีนนะแอร์ manual ปกตินะคันนี้ เกียร์6สปีด นะครับ คันนี้เกียร์6สปีดนะทะเบียน1112เนี่ยทะเบียนสวยด้วย นะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังนี่ เบาะกิ๊บกิ๊บนะครับเหมือนยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับนี่ครับ เบาะกิ๊บกิ๊บเลยนะครับ ยังไม่ได้ใช้งานเลย นะครับ ตัวนี้ เลขไมล์นะครับเดี๋ยวเรา ปิดประตูแป๊บนึงเดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 129,857 กิโลเมตรนะครับ เป็นเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับเราการันตีไม่มีชนหนักน้ำท่วมก่อไมล์นะครับเลขไมล์น้อยกว่านี้ก็มีนะครับเราก็จะคัดให้ลูกค้าดูโดยรวมนะครับนี่ นะอันนี้เราก็จะมารีวิวเป็นคันๆตรงนี้ก่อนนะครับ ที่ลูกค้าเห็นตรงนี้นะครับ ที่เป็นออกสีเหลืองๆนะครับไม่ใช่ สนิมนะมันเป็นดินแดงนะครับลูกค้ายังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ รถยังไม่ได้ทำความสะอาดทุกคันนะครับก็แต่ตอนล้างส่งมอบนี่กิ๊บแน่นอนนะครับลูกค้า นะอันนี้เดี๋ยวเรารูปให้ดูเลย นี่นะครับนี่ครับ นี่ครับมันเป็นดินนะ ไม่ต้องกังวลครับ นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับเป็นล้อแม็กด้วย นะครับ เป็นยางปี 2022 นะครับลูกค้าเป็นยางปี 2022 นะ นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยตัว E นะครับ นี่ อันนี้ก็ตอบโจทย์กับลูกค้าที่สนใจเป็นตัว มีแคลรี่บอยนะครับข้างในมีแม็กไลเนอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกันสักเล็กน้อยนะครับลูกค้า เครื่องขนาด 2.4 นะครับเครื่องขนาด 2.4 150 แรงม้านะ นี่ครับ น็อตเดิมๆทุกจุดเลยนะครับฝาเดิมๆนะครับไม่มีการถูกถอดนะครับ นี่ นะครับ แก้มซ้าย น็อตเดิมๆจิ๊บๆเลยนี่ครับ คานเดิมโรงงานเลยนะ นี่ครับ มีหมดนะครับ เป็นพงแผ่นเพจนะครับอยู่ครบตรงจุดนะครับ นี่ครับคานเดิม LR ชัดเจนนะครับน็อต นะครับน็อตคานรับฝากระโปรงนะครับเดิมๆสีดำแบบนี้นะครับไม่มีรอยถลอกรอยรูดนะครับรอยไขนะครับ นี่ครับรถเดิมๆต้องที่ออฟนะครับรถดีเด็ดออโต้นะครับ เป็นรถหมดสัญญาเช่าที่เรา เข้า maintenance ตลอดนะครับ เป็นรถป้ายแดงนะลูกค้าเป็นรถป้ายแดงนะครับ เป็นรถป้ายแดงออกศูนย์นะครับแล้วก็กรรมสิทธิ์เดียวเท่านั้นนะครับเป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับ ทุกคันนะครับผมแล้วก็ให้จัด เช่าโดยหน่วยงาน ภาครัฐนะครับ หรือเอกชนนะครับ ต่างๆ พอหมดระยะก็กลับมานะครับ ข้อดีของเราก็คือเรารู้นะครับว่าเป็นหน่วยงานไหนเป็นผู้เช่านะครับรถตรวจสอบที่มาที่ไปได้รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ รวมไปถึงระยะการ maintenance ต่างๆ ในส่วนของตัวรถแต่ละคันด้วยนะครับ ก็จะมีประวัตินะครับ เช็คให้นะครับผม มั่นใจได้เลยครับ ซื้อรถกับออฟนะครับ ลูกค้า หลายๆท่านแล้วนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับคันนี้ก็นะครับสวยๆเลยนะครับ ราคา 329,000 บาทนะครับ 329,000 บาทนะ ก็รีบเลยนะครับ นี่ครับที่เซลล์มาจอดไล่รถกันนะครับรถล็อตนี้นะครับ อย่างที่บอกครับราคา 329,000 บาทนะครับ ซื้อสดไม่มี บวก VAT แล้วนะครับ ราคานี้เลยแต่ไม่ใช่ทุกคันนะครับ ก็จะมีตาม list นะครับ ตาม list ที่ นี่ครับที่ออฟได้รับมานะครับ ก็ ราคาดีเลยนะครับ ราคา list นี้นะครับ ก็ ยังไงแล้ว ต้องคัดนะครับ ลูกค้า บอกเลยครับว่าอยากได้4ประตูตัวเตี้ยนะครับ ราคา 329,000 บาทนะครับ มีคันไหนบ้างนะครับ ยังไงแล้วก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ยังไงแล้ว ออฟจะคัดรถให้ลูกค้าแล้วก็นัดหมายเข้ามาดูครับ ที่นี่ช้าไม่ได้นะครับ ที่นี่ช้าไม่ได้นะครับ เซลล์เยอะนะครับ ลูกค้าส่วนตัวออนไลน์ก็เยอะนะครับ และราคานี้นี่ผมบอกเลยว่า ไม่นานแน่นอนนะครับ แทบจะ หมดแน่นอน เพราะว่าหลังจากที่ปรับลงมา 329,000 บาทเนี่ย มีจองไปแล้ว 3-4 คันเลยนะครับ ลูกค้าทั้งที่เพิ่งปรับลงมานะ อย่าช้านะครับ โอเค ท่านใดสนใจ 4 ประตูตัวเตี้ยปี 2018 ตัว E นะครับ เกียร์ธรรมดามีทั้ง5 สปีดและ 6 สปีดนะครับ มีทั้งแบบ Carryboy และไม่มี Carryboy นะ ก็ สอบถามมาเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0632290535 นะครับ 0632290535 นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ออฟได้เลยนะครับ ยังไงแล้วกิ้งกังกันเข้ามานะครับ เดี๋ยวออฟให้คำปรึกษานะครับ ทั้งซื้อสดและจัดไฟแนนซ์นะครับผม เดี๋ยวออฟถ่าย รถโดยรวมนะครับคลิปหน้าเผื่อมีลูกค้าท่านใดสนใจทะเบียนไหนเป็นพิเศษก็แจ้งออกมาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ